สวัสดีค่ะ ฮือฮาเจ้าพระยาหวานตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่มีแฟนๆตาดีพบเจอลิซ่าขึ้นเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยา แอดไม่มั่นใจนะว่าเป็นเรือดินเนอร์หรูแบบเช่าเหมาลำหรือเปล่า ซึ่งถ้าใช่เนี่ยแอดก็ได้ข้อมูลว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งที่เป็นเรือดินเนอร์สุด luxury ทีเดียว แต่แอดไม่ confirm นะคะว่าใช่เจ้าที่แอดคิดหรือเปล่า ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลือว่ามีชาวเน็ตตาดี แอบเห็นว่ามีคนลักษณะคล้ายกับคุณเฟเดริกอาโนขึ้นเรือไปด้วย ซึ่งชาวเน็ตที่เห็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าใช่คุณเฟเดริกหรือไม่ แต่บอกเพียงว่าคล้ายกับคุณเฟเดริกมากๆ แต่ล่าสุดไม่น่าจะใช่คนหน้าคล้ายคุณเฟเดริกแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีแฟนๆถ่ายภาพคุณเฟรดี้ในขณะที่เข้าดูงานในช็อปหลุยส์วิตตองในประเทศไทย งานนี้เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆที่ลุ้นและเชียร์ทั้งคู่ มาตั้งแต่ข่าวลือการออกเดทของลิซ่าและคุณเฟรดดี้ทำให้แฟนๆเนี่ยฟินจิกหมอนกันเป็นแถวนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ คุณเฟรดดี้เองก็มาเปิดช็อปนาฬิกาแท็กฮอยเออร์ที่ประเทศไทยอีกด้วย งานนี้ก็บังเอิญบังเอิญนะคะ ที่มาเปิดช็อปตอนที่ลิซ่าอยู่ประเทศไทยพอดิบพอดี พอเห็นภาพคุณเฟรดดี้ตัวเป็นๆแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่ข่าวลือเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าทั้งคู่ขึ้นเรือดินเนอร์หรูที่แม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆช่วยแอดนึกหน่อยนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยคุณเฟรดดี้เขามีสนิทกับใครเป็นพิเศษอีกไหมนอกจากลิซ่านอกจากนี้นะคะยังเหมือนเป็นการตอกกลับชาวเน็ตบางกลุ่ม ที่ไม่เชื่อเรื่องข่าวลือการออกเดทของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดี เพราะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณเฟเดริกอาโนลูกชายของคุณเบอร์นาร์ดอาโนจะมาที่ประเทศไทย หลังจากไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีเรื่องฮือฮามาแล้ว เมื่อเจ้าของอาณาจักรสุด luxury อย่าง LVMH คุณพ่อของคุณเฟรดดี้เดินทางมาที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม และเขาก็ยังเข้าเยี่ยมชมดูช็อปหลุยด้วยเช่นเดียวกัน แต่ด้วยการแต่งตัวสบายๆของคุณเบอร์นาร์ด ชาวเน็ตคาดว่าคุณเบอร์นาร์ดไม่ได้ตั้งใจจะเข้าดูงานที่ประเทศไทยโดยเฉพาะ แต่คุณเบอร์นาร์ดเนี่ยคงมีธุระอะไรบางอย่างในประเทศไทย และเมื่อเสร็จธุระจึงเข้าเยี่ยมชมช็อปหลุยที่พารากอน กลับมาที่การเดินทางมายังประเทศไทยของคุณเฟรดดี้ในครั้งนี้กันต่อนะคะเพื่อนๆ อาจเป็นไปได้ว่าคุณเฟรดดี้อยากมาเที่ยวประเทศไทย เนื่องจากช่วงนี้ลิซ่ากลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยพอดี ก็เลยให้ลิซ่าพาเที่ยวซะเลย ก็เรียกได้ว่าคุณเฟรดดี้คือชัดเจนมากๆนะทุกคน แอดก็ไม่รู้ว่างานนี้จะมี fake news แบบว่าเป็นภาพตัดต่ออะไรอีกหรือเปล่า เพราะ shipper บางคนก็ยังคงเชื่อมั่นว่า สถานะของคนทั้งคู่เป็นเพียงแค่เพื่อนกัน และช่วงนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นช่วงที่ลิซ่ามีเวลาพักผ่อนเต็มที่ ก่อนที่เธอจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ต Born Pink ที่ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของ World Tour รอบโลกของสาวๆ BLACKPINK แอดก็ไม่รู้ว่างานนี้ลิซ่าจะบินด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปประเทศเกาหลีใต้เพื่อแสดงคอนเสิร์ตอีกหรือเปล่านะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับลิซ่าและคุณเฟรดดี้ที่งานนี้ต้องยอมรับจริงๆ ว่าเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีงานก็บินไป support ลิซ่าเสมอในทุกๆที่ ครั้งนี้ลิซ่ากลับมาพักผ่อนที่ไทย ก็แสดงความจริงใจเดินทางมายังประเทศไทยอีกด้วย แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ